Binance แซง Cardano ไปที่เรียบร้อย และอยู่ในอันดับ 4 นะครับ หลังตลาดคริปโตเริ่มฟื้นตัว รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามนะครับในอันดับของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้ทาง Cardano นะครับ ADA Coin เนี่ยตกขอบไปแล้วนะครับ ตอนนี้อันดับ 4 เนี่ยเป็นของ Binance Coin นะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบแย่งอันดับกันนะครับ แบบไฟลนเก้าอี้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับโดยสรุปนะครับของบรรดาแต่ละเหรียญนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ 1 คือ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยยังยืนอยู่ที่ประมาณ 35,500 นะครับ อยู่ระหว่างนี้นะครับ แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ 37,500 ดอลลาร์นะครับ และในขณะนี้นะครับ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Bitcoin เนี่ย มันไม่สามารถทะลุไปถึง 40,000 ดอลลาร์ได้สักทีนะครับ ก็ต้องดูกัน และในส่วนที่2นะครับของตระกูลพวก Altcoin นะครับ โดยตัวที่เป็นตัวตั้งตัวตี ตัวที่เป็นผู้นำของเหรียญนี้คือ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยจากต่ำสุดนะครับ จากที่มันเคยอยู่ในระดับเนี่ยประมาณ 2,200 ดอลลาร์นะครับ ในอาทิตย์นี้กลับมาเป็น 2,700 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีของ Ethereum นะครับ เช่นเดียวกับแพลตฟอร์มของ Binance นะครับ Binance หรือ BNB coin นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Binance Coin เราจะเห็นว่ามูลค่าของมันเนี่ยแตะระดับต่ำกว่า 300 ดอลลาร์นะครับในอาทิตย์นะครับ และสูญเสียตำแหน่งอันดับ 4 ให้กับ ADA ไปอย่างรวดเร็วนะครับ และใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ BNB ก็สามารถแย่งตำแหน่งกลับคืนมาได้อีกครั้งนะครับ หลังจาก BNB พุ่งที่ 375 ดอลลาร์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการเปิดตัวของ Binance Launchpool นะครับ ของเหรียญคริปโตตัวใหม่อย่าง Automata นะครับ หรือ ATA ครับ แล้วก็เราก็จะดูเปอร์เซ็นต์ของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ฉะนั้นเหรียญตอนนี้ที่แข่งกันนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 กลุ่มด้วยกันนะที่แข่งกัน 1 คือพวกตระกูล Bitcoin นะครับ และพวก Altcoin นะครับ พวก Altcoin แล้วก็พวกที่อัปเกรดมาจาก Altcoin ก็จะมีเครือข่ายของ Cardano นะครับ แล้วก็ตัวของ Binance นะครับ ที่มันแยกออกมาแล้วยังแข่งกันอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็พวกเหรียญมีมนะครับ เหรียญมีมก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับอีลอน มัสก์เท่านั้นจริงๆนะครับดังนั้น 2 เหรียญนี้ก็ยังแซงกันอยู่นะครับ ก็ยังชิงอันดับกันอยู่ แต่ผมคิดว่า ในอนาคตนะครับ ก็น่าจะอยู่อันดับ 3 อันดับ 4 เนี่ยแหละครับ และผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะอยู่อันดับ 4 อันดับ 5 ไม่น่าจะ แย่งเก้าอี้ได้นะครับ ในช่วงระยะสั้นนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยผมว่า ถ้า Binance เนี่ยทำเครือข่ายดีๆนะครับ ก็อาจจะเอาชนะ Dogecoin ก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ เหรียญตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ทุกคนชอบนะครับ หลายคนชอบเก็บมากเลยเหรียญตัวนี้นะครับ และก็ Binance Coin ในช่วงเดือนสิงหาก็จะอาจจะมีการเผาเหรียญครั้งที่ 15 หรือ 16 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นอีกทีนะครับ แต่ Binance นะครับก็ เรียกได้แทบได้ว่านะครับ ตอนนี้ก็ต่อสู้นะครับ แล้วก็ ฟาดฟันนะครับ กับเหรียญตัวอื่นๆ ที่เป็น altcoin ตัวอื่นๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับไอ้พวก Cardano นะครับ ADA Coin เนี่ยก็ออกมาทำข่าวนะครับ เกี่ยวกับเหรียญของเขาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับนั้น Binance เนี่ยต้องสู้นะครับ ต้องสู้จริงๆนะครับ เรื่องของการอัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราจะมาวิเคราะห์อันดับกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ราคาของ Binance Coin เนี่ยตกลงไปนะครับ เนื่องจาก Cardano นะครับ หรือ ADA Coin เนี่ยนะครับ เขามีการอัปเกรดนะครับ ครั้งที่ 1 ของเขานะครับ ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ADA Coin เนี่ยก็มีราคาที่ สามารถที่จะต่อสู้กับ Binance ได้นะครับ แต่ Binance ก็ไม่ยอมนะครับ เขาบอกว่าเขาจะทำการเปิดตัว Binance Launchpool อีกทีนึงครับ ก็ มาเกมนี้นะครับ Binance ก็เลยแซง Cardano นะครับ และในอนาคตนะครับ ระยะอันใกล้นี้ Cardano ก็ไม่ยอมนะครับ เขาจะมีการเปิดตัว การพัฒนาแพลตฟอร์มของเขาอีกครั้งหนึ่ง เราต้องไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ได้ทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Binance Coin ก็จะข่าวไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่เรื่องของ Cardano ADA นะครับ ก็ช่วงนี้น่าจะ 2 วันที 2 วันทีนะครับ มีการออกอยู่สม่ำเสมอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี 4 ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook YouTube และ LINE กลุ่มนะครับ ใน LINE กลุ่มของเราสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ในนั้นก็มีข่าวนะครับ จากหลายสำนักจากหลายช่องนะครับ ก็จะอัพลงในนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องดูผมคนเดียวได้นะครับ ไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เห็นหลายๆมุมนะครับ ในการ คิดนะครับ ในการเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญคริปโตในมุมมองมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ ที่ท่านจะเป็นกำลังใจให้กับช่องเราต่อไป ขอบคุณครับ